สวัสดีครับ ผมไผ่จาก Toyota Sure Summit สาขาบางเมืองครับ วันนี้ผมมีรถ crossover มาแนะนำเพื่อนๆ อีกเช่นเคยครับสำหรับอาทิตย์นี้เป็นคิวของเจ้า C-HR คันนี้ครับผม C-HR คันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ เป็นตัว 1.8 NT ปี 2019 ราคาของเขาตอนนี้อยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นครับผมราคาเปิดตัวของเขาอยู่ที่ 979,000 บาท ซึ่งถูกกว่าราคาป้ายแดงกว่า 300,000 กว่าบาทนะครับผมเรามาชมดีไซน์ของเขาดีครับ เรามาชมดีไซน์ของเขาดีกว่าครับว่าดีไซน์เขาจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็น เลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ แบบฮาโลเจน ไฟ daylight มีมาให้เรียบร้อย รุ่นนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ 4 จุดนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะ เรามาดูด้านข้างดีกว่าครับ ด้านข้างตัวนี้เป็นตัว Minor Change จะได้ล้อขนาด 17 นิ้วจากโรงงานเลยนะครับ เป็นล้อแม็ก และที่สำคัญตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีขาวหลังคาดำ ครีบเสาอากาศแบบฉลามจากโรงงานครับผม สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวยังเป็นแบบไส้อยู่ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยครับผม กล้องหลังก็มีมาให้แล้วครับ เรียกว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบครบครัน ถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นก็ตามนะครับ มาชมดีไซน์ด้านในกันดีกว่าครับ ไมล์คันนี้เพียง 40,000 กว่าโลเท่านั้นครับผม หน้าจอเป็น 2 ระบบนะครับ ระหว่างเข็มและจอ TFT ให้สีสวยสดงดงามครับผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ด้านขวาควบคุม โหมดการขับขี่มี Sport Normal และก็ Eco Mode ครับผม ส่วนด้านซ้ายจะควบคุมเครื่องเสียงวิทยุนะครับ มีปุ่มรับสายวางสายอยู่ที่พวงมาลัยนะครับ กดรับสายวางสายได้เลย จอเป็นขนาด 7 นิ้ว เป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับ แอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ Dual Zone แยกโซน ซ้ายขวานะครับ ปรับขึ้นปรับลง มีรีโมทควบคุมวิทยุมาให้เรียบร้อย เกียร์ CVT ครับผม เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ เบาะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นก็จริงนะครับ แต่ให้เป็นเบาะ หนังเรียบร้อยแล้วครับผม ทรงสปอร์ต ภายในโทนสีดำ ดูแลรักษาง่ายครับผม มาชมห้องโดยสารด้านท้ายเถอะครับ ห้องโดยสารด้านท้ายก็เบาะก็ยังสวยๆอยู่นะครับผม แถมเบาะด้านหลัง ปรับและพับอิสระได้ครับผม 60-40 สำหรับใครที่สนใจเจ้า CHR คันนี้นะครับรถนี้จอดอยู่ที่ Toyota Sure Summit สาขาบางเมืองนะครับ หรือเพื่อนๆพี่ๆจะดูรถรุ่นไหน ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0993388604 นะครับผม ผมเซลไผ่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ